ดีครับวันนี้กับผม สิบ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็อยู่ในเกมเกิดมาทั้งทีเป็นสลามไปแล้วนะครับก็วันนี้จะมาสอนรี ไอ ดี แล้วก็ใส่โค้ดทั้งหมดนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสามโค้ดนะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับตอนนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะครับไม่ใช่เซิร์ฟนอกนะก็เซิร์ฟไทยเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการรี ไอ ดี เนาะ วิธีแรกนะครับให้เรากดเข้ามาที่ Google Play Store นะครับแล้วก็ค้นหาคำว่า Multi Account นะครับอ่ามันจะขึ้นมาอันแรกเลยนะครับกดเข้าไปเนาะแล้วก็เลื่อนหาสีม่วงๆแบบนี้นะครับอันนี้นะย้ำว่าอันนี้นะครับเมื่อได้แล้วเราก็กดเปิดไปเลยนะครับโอเค เมื่อเราเปิดมาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เรากดไปที่รูปบวกด้านล่างนะครับแล้วก็ค้นหาเกมนะครับแต่อันนี้ผมทำมาแล้วไง ก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะสำหรับใครที่มีสองเซิร์ฟต้องดูดีๆนะ เมื่อได้แล้วนะครับให้เรากดเข้าไปที่อ่าตัวเกมเลยนะครับมันก็จะทำการเหมือนแบบเชื่อมโยงบัญชีให้เรานะครับแต่ว่ามันไม่ผูกกับ Gmail นะอันนี้ก็เหมือนการแอปโคลนอ่ะเอาง่ายๆคือเหมือนมันเป็นแอปโคลนอีกแอปหนึ่งประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงไปดูกันต่อเลยครับขออนุญาตโหลดแป๊บนึง โอเคครับถ้าเราโหลดเสร็จแล้วหรือเราเล่นในเรื่องผ่านหมดแล้วนะครับก็ต่อไปจะเป็นวิธีการใส่โค้ดนะวิธีการใส่โค้ดก็ง่ายๆเลยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสามโค้ดให้เรากดไปที่รูป ไอ ดี นะครับแล้วก็กดไปตรงคำว่าโค้ดเมื่อกี้ที่ผมกดนะ แล้วก็โค้ดแรกนะครับสลามแปดแปดแปดนะครับกด confirm ไปนี่ก็จะได้ของประมาณนี้เลยนะ ก็ทำแบบเดิมเลยครับแล้วก็ใส่เป็นสลาม หกหกหกนะครับอันนี้ก็กด confirm ไปครับ โอเคส่วนโค้ดที่สามนะครับก็ทำแบบเดิมเหมือนกันแล้วก็ใส่คำว่าสลามหนึ่งสองหนึ่งห้า โอเคนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามโค้ดประมาณนี้ ไปต่อไปเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะผมอยากรู้ว่าว่าผมจะได้ตัวอะไรนะ จริงๆเนี่ยแนะนำนะครับถ้าสำหรับสายรีนะให้แนะนำให้หาอ่าซุยเอนะครับแล้วก็ ฮาคุโร่นะครับจะเป็นลุงปู่กับไอแมงมุมนั่นเองนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ตัวอะไรจริงๆไม่ต้องกลัวเกลือนะเพราะว่าสุ่มครั้งแรกอันเนี้ยมันการันตีคลาส S อยู่แล้วนะแต่ต้องมาลุ้นว่าจะได้คลาส S ที่ดีหรือเปล่านั่นเอง มาครับตัวแรกได้มาเป็นเด็กเปรตนะครับอันนี้เลียวตานะให้รีทิ้งก็ได้นะตัวนี้จะเก่งมากๆก็ต่อเมื่อมีของนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันไม่สอนเยอะนะครับมาสอนรี ไอ ดี กับแจกโค้ดเฉยๆนะคลิปอาจจะสั้นนิดนึงสำหรับ gameplay นะครับอาจจะเป็นคลิปของวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะมาสอนเล่นอีกทีนึง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย โอเคครับต้องขออภัยด้วยนะผมลืมบอกนะครับสำหรับใครที่ได้ตัวที่ไม่ต้องการนะครับให้เรากดมาที่แอปนะครับข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการล้างข้อมูลไปเลยนะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของแอปทั้งหมดเลยนะครับล้างข้อมูลไปเราก็กดพับจอออกมาครับเข้าไปที่แอปแล้วก็ทำตามขั้นตอนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวให้มันขึ้นมาสักครู่กดอนุญาตนะครับกดบวกไปนะแล้วก็เลื่อนหาเกมที่เราต้องการจะรีเลยนะครับก็คือเกมสลามนั่นแหละนะจริงๆมันรีได้หลายเกมนะมันจะเป็นการเหมือนแอปโคลนนะครับเหมือนแบบโคลน ไอ ดี ขึ้นมาอีก ไอ ดี นึงประมาณนี้นะ โอเคกดไปที่สลามนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูนะว่าจะเป็นการเริ่มใหม่หรือเปล่า แค่นี้นะครับก็เป็นการเริ่มใหม่แล้วนะครับสำหรับใครที่แบบเออ ไอ ดี นี้ไม่ต้องการรีก็ผูกเมลไว้นะครับผูกเมลไว้โอเคประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบาย